สวัสดีค่ะ,คะขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการพริ้งค่ะรายการที่จะเปลี่ยนคุณสาวๆให้สวยพริ้งไปด้วยความพอดีค่ะผ่านมานะคะ2เ <2 S 2> ดือนแล้วนะคะหมดแล้วอย่างสิ้นเชิงนะคะ<ส><ส>เป็นทางการแล้วสําหรับหน้าหนาวของเรานะคะฟังดูแบบแต่ไม่เป็นไรค่ะเรากําลังก้าวเข้าสู่หน้าร้อน,นะค่ะซัมเมอร์อันสดใสอของเราแต่ว่าบางทีเวลาร้อนมากๆไปมันก็รับมือไม่ไหวเหมือนกันัไม่ไหวสินะคะเราจึงต้องเตรียมตัวสําหรับหน้าร้อนนะคะ ิ่งแรกที่เราต้องเตรียมก็คือเรื่องของอาหารการกินค่ะต้องกินยังไงคะคุณอคะอันดับแรกของเนี่ยนะคะที่เป็นพวกของที่ทิ้งแช่ไว้ข้างนอกนั้นนะก็เช่นี่<อ>นะหรือว่าอาหารทะเลใช่เนื้อ,อสัตว์จริงๆข้าวข้าวผัด เข้ามันอะไรอย่างงี้ก็ช่วงนี้เนี่ยมันอะไรที่มันหืนได้ง่ายมีน้ํามันอยู่ในนั้นเยอะเนี่ยมันก็จะสามารถบุดได้แล้วก็จะส่งผลไปสู่สุขภาพที่คุณ<ฆ>ต้องระวังเป็นเรื่องต่อไป<ฆ>นะคะ<ฆ>เพราะว่าจะมีโรคดังกล่าวปรากฏขึ้นมากมายในช่วงนี้<ฆ>ไม่ว่าจะเป็นโรคเกี่ยวกับทางเดินอาหารท้องเสียบิด ไฮฟ,ฟอยบิดเออบิดฉันเคยเป็นด้วยนะตอนปอมอป4จริงเหรอแกเคยเป็นบิดเหรอฉันหาคนที่เคยเป็นบิดมานาน,นมากฉะนั้นฉันทำให้ดูค่ะคุณผู้ชมค่ะดิฉันกินส้มตําค่ะแล้วอร่อยมากด้วยความเป็นเด็กตะกาศตะกรามค่ะโว้ ตกเย็นค่ะอย่างนี้ค่ะอ๋อมันปิดจริงๆคือเราปิดคือบิดจริงๆ,ค,งๆคือบิดจริงๆค่ะแล้วคุณแม่ก็อุ้มไปโรงพยาบาลค่ะโถ<อ>ท,ทั้งแม่คุณนะคะลทธิ์ของความตะก,กระนะคะ<อ>หลังจากนั้นนะคะนอกจากเรื่องของการกินแล้วอ๋อเรื่องผิวด้วยสําคัญถูกนะคะต้องดูแลผิว ทาซันบล็อกกันเข้าไปดื่มน้ำเยอะๆใช่ดื่มน้ำเรื่อยๆนะคะเพราะว่าร่างกายมันอาจจะเกิดภาวะดีไฮเดรตได้ใช่ค่ะแล้วก็ระวังมากๆเลยเรื่องการดื่มน้ำเย็นเพราะเวลาที่เราร้อนมากๆเราจะสดหกสดโหกน้ำเย็นใช่ไหมคะแข็งอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งจริงๆสิ่งนี้มันไม่ได้ช่วยนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะพอน้ำเย็นเข้าไปในร่างกายร่างกายต้องปรับน้ำนั้นให้เป็นอุณหภูมิที่เสมอกับร่างกายก็คือ37องศางั้นถ้าคุณกินเข้าไปเป็นอุณหภูมิ สิบห <15. S 2> ้าร่างกายก็จะทำงานหนักขึ้นมีโอกาสที่จะป่วยไม่สบายได้ง่ายนะคะ,คะเอาละค่ะใกล้น้าร้อนทั้งหมดนี้นะคะหลังจากที่แช่มชื่นกันมานานเอาอย่างนี้ดีกว่าเรามาเข้าปฏิบัติการคลิงของเราดีกว่าเห็นหน้าจ๋านะคะแน่นอนว่าเราจะต้องมาปฏิบัติการสุขภาพพริงกันค่ะ มาพูดกันถึงเรื่องที่เคยฟังว่าเป็นเรื่องไกลตัวแต่ทุกวันนี้มันเข้าใกล้ผู้หญิงเราเข้ามาทุกวันนั่นก็คือโรคความดันโลหิตสูงจากการใช้ชีวิตโมโนโทนค่ะพูดถึงชีวิตโมโนโทนนะคะก็ขอเข้าสู่ปฏิบัติการพริ้งของครูงเงาะในเรื่องของบุคลิกภาพนะคะจว่าหากคุณต้องการมีบุคลิกที่พริง้ง คุณต้องปรับเสียงของคุณไม่ให้โมโนโทนคนเป็นเยอะมากโดยเฉพาะเวลาตื่นเต้นหรือต้องพีเซนต์งานเวลาพีเซนต์งานสวัสดีค่ะวันนี้จะมาพูดในเรื่องเกี่ยวกับพักพก่อนไหมหุ่น,งงนยนหุ่นยนต์นี่เออาจะาพี่คะเรามีวิธีแก้กับปฏิบัติการบุคลิกพริ้งเงาะค่ะค่ะกลับมาพบกับทั้งหมดนี้ในพริ้งช่วงหน้าค่ะ สนับสนุนโดย Pons Age Miracle กลับมากับปฏิบัติการพริ้งค่ะเริ่มที่จ๋าแล้วกันนะวันนี้นะเป็นเรื่องของสุขภาพพริ้งค่ะม,มาพูดถึงเรื่องโรคอยู่โรคหนึ่งเมื่อก่อนนะถ้าเราดูละครนะ,ะทันทีที่คนที่เป็นแบบคุณแม่หรือคุณยายที่อายุเยอะๆเ,เข้าไปในโรงพยาบาลหมอะจะบอกทันทีว่า ความดันโลหิตสูงค่ะ,คะเราก็จะมีความรู้สึกว่าอ๋อมเป็นโรคของคนแก่เป็นเรื่องไกลตัวตอนนี้นะคะผู้หญิงเราเนี่ยพอ30กว่าเริ่มเข้าแบบว่า3ามสิบปลาย,ลายเริ่มมีภาวะความดันโลหิตสูงเข้ามาเยอะมากด้วยการใช้ชีวิตอย่างโมโนโทนผู้หญิงเราสมัยนีย้ใช้ชีวิตโดยที่ไม่ระวังเราใช้ชีวิตซ้ำซากใช้ชีวิตเหมือนเดิมใช้ชีวิตเป็นแพทเทิร์นเป็นรูทีนทานอาหารเหมือนเดิม,มทานอาหารอย่างรวดเร็วทำงานเครียด นอนน้อยอสุขภาพก็จะไม่ค่อยดีไม่ออกกําลังกายไม่ปล่อยให้ตัวเองไนดะ้มีโอกาสหัวเราะเราใช้ชีวิตซ้ำซากจำเจยอย่างนี้โรคความดันโลหิตสูงสามารถมาหาเราในวัยที่ยังอยู่ในวัยทํางานในวัยที่เรายังใช้ชีวิตอย่างเต็มที่กันอยู่และโรคนี้ไม่แสดงอาการค่ะก็คือ ถ้าสมมติว่าเมื่อไหร่ที่มันแสดงอาการ,าการเช่นปวดหัวหูอื้อวิงวิงหน้าแดงหัวใจเต้นเร็วนั่นคือคุณเป็นมานานแล้วนะระยะปลายแล้วนะคะใช่แล้วความดันโลหิตสูงมันเป็นอย่างนี้ค่ะลองนึกถึงหลอดค่ะอ,อันนี้มันเป็นเรื่องของหลอดเลือดนะเนาะการที่ความดันโลหิตสูงเนี่ยคือการบีบเลือดเข้าไปเนี่ยค่อนข้างแรงใ,ในขณะที่การบีบออกเนี่ยมันมันช้าก,กว่าอยู่แล้วถูกไหมคะมเพราะฉะนั้นการที่เลือดเข้ามาแรงๆเนี่ยหัวใจก็ทํางานหนักนะคะเมื่อหัวใจทํางานหนักบางคนที่ หลอดเลือดเปราะแต่เหตุของมันเนี่ยนะคะก็คืออย่างที่บอกก็คือการใช้ชีวิต อย่างโมโนโทนเราทานอาหารที่มีโซเดียมมีความเค็ม,มเมื่อนึกถึงความเค็มเราจะนึกถึงแค่ซีอิ๊วหรือน้ำปลาหรือเกลือ,อซึ่งจริงๆไม่ใช่นะคะคุณทานสลัดน้ำสลัดก็มีเกลือพูดเลยว่า9 8ของสิ่งที่คุณเอาเข้าปากมีเกลือทั้งนั้นเพราะฉะนั้นมันคือสิ่งที่เข้าไปสะสมค่ะคุณนอนน้อยคุณไม่ออกกําลังกายคุณเครียดคุณมีฮอร์โมนเครียดสิ่งเหล่านี้ทําลายร่างกายคุณทุกวันไม่จิบน้ําถูกไม่จิบน้ําเมื่อความดันโลหิต ของเราสูงเนี่ยนะคะมันมาถึงโรคหัวใจมันไปที่ไตค่ะ,คะบางคนเนี่ยเกิดอาการ stroke หรือ<ม>ที่เรียกว่าภาวะสมองขาดเลือดอย่างเฉียบพลัน<ม>ซึ่งใกล้ตัวกว่าที่คิดนะคะ,คะเ,ออเรื่องของสมองขาดเลือดอย่างเฉียบพลันเนี่ยมันมีอยู่3มเหตุก็คือเส้นเลือดของเราเนี่ยแตกตีบหรือตันนะคะทั้งหมดนี้ทำลายสมองคุณทั้งสิ้นบางคน stroke โดยที่ไม่รู้ตัวางที่อาการชาๆมาปลายมือเนี่ยไม่รู้ตัวหรอกจริงๆมันคือการอัด ของเลือดที่มันไม่สามารถเ,าเลี้ยงไปได้ชงร่างกายนั่นเองแล้วเมื่อเกิดการสโตรกเนี่ยเคมีในร่างกายเนี่ยนะคะมันเวียงเขาเรียกว่ามันสวิงค,คุณอาจจะได้เบาหวานมาเป็นของแทนเม่ตายโปรโมชัน่นเพียบเลยนะคะโปรโมชัน่นเพียบเลยนะคะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้ายังอยู่ในภาวะที่เราสามารถป้องกันได้อย่ารอให้ถึงช่วงต้องรักษาเพราะว่าถ้าคุณต้องรักษาปุ๊บพูดเลยว่าค่าใช้จ่ายแพงมากและมันจะเป็นลูกโซ่ละค่ะงานที่คุณรักนั้นก็จะไม่ได้แตะต้องเลยนะคะงานที่คุณคิดว่าคุณจะเป็น working woman เก่ง มันไม่ได้มามาช่วยดูแลคุณในวันที่คุณป่วยไข้ลูกคุณสามีคุณภรรยาคุณคนที่คุณรักคุณพ่อคุณแม่ของคุณที่คุณทิ้งเขาในวันที่คุณเตียงถูกต้องมอค่านั้นจริงๆเพราะฉะนั้นนะคะผู้หญิงค่ะวิธีการที่จะเลี่ยงได้นะคะเชื่อมั่นในตัวเองก่อนว่าฉันไม่ต้องแสดงความเป็น working woman ให้โลกรู้ทำงานอย่างพอดีออกกำลังกายระวังสิ่งที่ทานเข้าไปเริ่มทำอาหารทานเองเพราะอะไรรู้ไหม การที่เราทาอาหารทานเองเราจะรู้ค่ะว่าเราใส่เกลือใส่ความเค็มก็ไปริมไหนที่พอดีเราไม่ได้ห้ามถูกต้องไม่ห้ามเพียงแต่ว่าเราควบคุมให้มันอยู่ในปริมาณที่พอดีถูกต้องกาแล้วก็พยายามทําใจให้สบายๆเพื่อที่เราจะได้นอนอย่างมีคุณภาพค่ะเล่าบุหรี่หยุดซะค่ะมันไม่มีประโยชน์อะไรกับคุณเลยให้เวลากับชีวิตคุณบ้างค่ะแล้วสัญญาว่าสุขภาพรลิงเป็นสิ่งที่ไม่ไกลเลยค่ะและในช่วงหน้าค่ะ เดี๋ยวเราจะมาติดตามกับวิธีการแก้การพูดโมโนโทนเพื่อให้เรามีบุคลิกภาพพลิงค่ะ,คะบุคลิกพลิงนะคะวันนี้ที่จะนำมาเสนอก็คือในเรื่องของการแก้ปัญหาการพูดโมโนโทนหรือโมโนคืออะไร1น โทนก็คือโทนเสียงนะคะที่มีหนึ่งเดียวไหม่มีขึ้นไหม่มีสูงไหม่มีต่ำจะพูดเรื่องตื่นเต้นแค่ไหนมันก็ไปทางเดียวแบบนี้ต้องมาดูกันก่อนว่าต้นต่อของการพูดโมโนโทนนั้นเกิดจากอะไรคือเพราะคนคนนั้นไม่รู้ว่าพอยต์หรือประเด็นในการพูดคืออะไร นะเขาแค่ท่องสิ่งที่เขาต้องการเอาไปบอกแต่เขาไม่ได้มีความต้องการที่จะทําให้คนเหล่านั้นเข้าใจแมสเซจหรือข้อความที่เขากําลังนําเสนอหมายถึงเขาเองก็ไม่เข้าใจ<ม>าเขาเองก็ไม่เข้าใจคุณต้องตอบคาถามข้อที่หนึ่งให้ได้ก่อนว่าคุณต้องการให้ผู้ฟังรู้สึกอะไรนะคะรู้สึกนะคะไม่ใช่ความรู้ว่าไม่ใช่ความรู้<อ><อ>นะฉะนั้นพอเวลาที่เราต้องการให้เขารู้สึกอะไรก็ตาม ตรงจุดที่จะแสดงความรู้สึกนั้นจงใส่ภาพแสงสีเสียงกลิ่นรสหรือเซนสซอรี่ลงไปกลิ่นเหรอคุณอาะถูกถ้าเกิดสมมุติว่าจ๋าเมื่อวานนะฉันไปกินเค้กลาวานึงมาอร่อยมากคือเค้กเนี่ยนะพอเขามาปุ๊บใช่ไหมเป็นแบบสีน้ำตาลใช่ไหมพอวางปุ๊บมันสั่นดึกๆๆๆข้างนอกอย่างนี้ โรยไอซิ่งมาข้างนอกใช่ไหมแล้วพอตักจ้วงไปปุ๊บเนี่ยขึ้นมาเนี่ยมันเยอะมากเลยแล้วกลิ่นมันหอมมากสั่งมาอันหนึง่งถูกไหมแล้วเวลาคุณตักเข้าปากไปเนี่ยมันนุ่มมันกรบนอบนอกนุ่มในแล้วมันมีความขม<อ>แล้วมีความหวานความร้อนอุ่นๆโอ้โหนั่นคือแปลว่าอะไรคะคุณให้ภาพแสงสีเสียงกลิ่นรสแล้วใส่ความรู้สึกลงไปในตรงนั้น ถ้าเกิดสมมติเมื่อวานค่าจ๋าไปกินเค้กมาค่ะเค้กลาวา,าอร่อยมากเลยก็เป็นเค้กสีน้ำตาลตักเข้าไปแบบนี้เนื้อไหมคะนี่คือเขาท่องมาเขาไม่ได้ต้องการากให้อีกฝั่งหนึ่งรู้สึกอะไรอ่ะฉะนั้นใช่ฉนั้นเวลาที่เราต้องการให้คนรู้สึกเนี่ยเราก็จะใส่ภาพตรงนั้นไปแล้วก็ใส่เรื่องของบีดบีดก็คือจังหวะนั่นเองฉะนั้นบีดมันจะต้องเปลี่ยนวิธีฝึกที่ง่ายที่สุดคือไงรู้ไหมยังไงคะฝึกเล่านิทาน เริ่มจากเล่าเรื่องง่ายๆก่อนแล้วบอกให้ cover หลายคนจะบอกโอ๊ยไม่เอาทำแล้วดูหน้าอายอะจะอายตรงนี้ในห้องเรียนหรือจะไปอายต่อหน้าสาธารณชนอื่ันั้นสิ่งที่คุณจะฮุกให้คนเข้ามาอยู่กับคุณได้คือ1ระดับเสียงต้องมีสูงต่ํา 2. มีการเว้นจังหวะนะคะมีการพอส์หรือการหยุดจังหวะนะคะมีการเร่งจังหวะมีการช้าในจังหวะที่เกิดขึ้นนะคะมีเสียงสูงมีเสียงต่ําซึ่งทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นในนิทานให้คุณลองฝึกน,นะคะแบบกันละครั้งหนึ่งนํามาแล้วมีกระต่ายตัวนึงมันวิ่งเร็วมากแล้วลงใส่ค่ะเวลาคุณใส่เสียงแบบนี้ มันจะทําให้คุณไม่ต้องคิดเพราะเวลานิทานเนี่ยเราเคยคุ้นชินกับการเล่านิทานมาแล้วมันวิ่งเแล้วเจ้าก,กระต่ายมันก็บอกว่านี่เจ้าเตา่เาแล้วมันแข่งกันเถอะเต่าก็บอกว่าไม่หรอกฉันไม่ชอบแข่งกับใครรู <laughs> ้ไหมให้ใส่คาแรคเตอร์ลงไป <laughs> ใช่ไหมอออลองใส่คาแรคเตอร์ลงไปแล้วพอคุณทําอย่างนี้ซ้ๆาๆค่ะธรรมชาติของคุณจะซึมซับกับเสียงที่แตกต่างแล้วให้มาแอพพลายหรือประยุกต์ใช้กับ บทความที่คุณจะนําเสนออ่ะเดี๋ยวเราจะลองอให้จา<อ>๋าทำนะฝึกแบบนี้ค่ะลุกขึ้นยืนค่ะคุณจ๋าอ่าใช้พื้นที่นิดหนึ่งนะคะ,ะเราต้องยืนแบบนี้ค่ะขาเราจะต้องเปิดนี่มันจะวิ่งเหรอคะคุณเหมือนจะวิ่งทุกอย่างค่ะแนะนําให้ฝึกตามลําพังภายในห้องนะคะเพราะว่าคนอื่นอาจจะไม่เข้าใจคุณนะคะเราย่อเข่าเกนยย่อเขาเล็กน้อยเพื่อให้ร่างกายของเราพร้อมที่จะ move นะคะแล้วมือเนี่ยเราจะต้องอยู่ตำแหน่งนี้ แล้วเหมือนนึกถึงอาจารย์เฉลิมชัยทั้งวันเลยกำลังนึกถึงเลยให้นึกไว้นะคะแล้วคุณให้พูดแบบนี้นะคะการสร้างแรงจูงใจอาจจะเป็นเรื่องยากโดยเฉพาะอย่างยิ่งให้คุณเวอร์ระดับนี้คุณจ๋าคุณกลับมาคุณต้องกลับมาอยู่กับดิฉันก่อนแล้วไปไหนแล้วเกิดอะไรขึ้นไหมคะท่านผู้ชมคะคุณจ๋าฟังดีๆพอคุณทําเบอร์ใหญ่แบบนี้ค่ดิฉันแตะตัวคุณปุ๊บให้คุณกลับมาแล้วเริ่มอ่านใหม่แล้วจะให้มือเนี่ยอยู่ในระดับนี้ในขณะที่คุณอ่าน่ลองดูซิว่าอะไรจะเกิดขึ้นอะ ขอเว่อวนะคะคุณจ๋าค่ะคุณเป็นหนูทดลองของดิฉันแล้วสามสี่ความกลัวเป็นหนึ่งในตัวกระตุ้นให้เกิดแรงจูงใจได้ดีที่สุดในมนุษย์ปฏิกิริยาโต้ตอบแบบสู้เกิดจากความกลัวในสิ่งนั้นๆดังนั้นจงให้ความกลัวทํางานให้คุณเช่ดเริ่มอ่านใหมปุ๊บความกลัวเป็นหนึ่งในตัวกระตุ้นให้เกิดแรงจูงใจได้ดีที่สุดในมนุษย์ปฏิกิริยาโตตอบแบบสู้เกิดจากความกลัวในสิ่งนั้น ฉันอ่านหนังสือไม่แตกตื่นเต้นมากไม่แต่ว่ามันดีออตอ<ร>นนี้ว่า,าอะไรไหมเพราะว่าคุณสารมีการจังหวะการเน้นตรงคําที่ควรจะเน้นเช่นคําว่าสู้หรือคาว่ากลัว<อ>ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้ถ้าคุณมานั่งแค่คิดเล่าอะค่ะมัก<ค>จะคิดว่าเราควรจะเน้นตรงไหนพอเราคิดปุ๊บอะความกลัวเป็นสิ่งที่อ่าผิดที่ผิดสิแนะนานะคะอย่าส่องกระจกอันนี้เรื่องจริงเพราะว่าอะไรรู้ไหมเวลาคุณส่องกระจกอะคุณจะไปวัดว่า เวลาที่คุณไปเล่นจริงแล้วเนี่ยคุณจะเหมือนกับในกระจกหรือเปล่าทําให้สมาธิในการสื่อสารผิดที่แทนที่จะสื่อสารกับคนฟังดันไปสื่อสารกับตัวเองในหัวใช่เพราะเซลฟเอสติมเราจะแบบเราเขาเรียกเซลฟ c คอนเชียสนะมันจะแบบรู้สึกเหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนมุมนี้ฉันสวยปากเพริยะฉันสวยฉันไม่ได้มันคือความรู้สึกเดียวกับแบบอุ้ยเสื้อในมันรัดไปหรือเปล่าหรือกางเกงมันปลิ้นหรือเปล่าอะไรอย่างนงี้นะซึ่งทักษะนี้นะคะเวลาที่เราฝึกกันในโรงเรียนเนี่ยนะคะเราจะให้คนทํา ู้บริหภผู้มิหาที่อยากจะพูดแล้วมีลีลาเนี่ยเขาก็ <ๆ S 2> จะทําทำทำแบบนี้ๆๆแต่พอคัดมาปุ๊บมาพูดแบบนี้มันจะมีอารมณ์อัตโนมัติเพราะวะา่าอัตโนมัติจะเกิดขึ้นใช่ค่ะเราจะไม่ได้ให้คุณไปพูดแบบนี้เวลาขึ้นเวทีจริงไม่ใช่นะคะอย่าติดไปนะคะมันคือขั้นของการฝึกคุณจ๋ารู้ไหมเวลานักว่ายน้ําเวลาเขาฝึกเนี่ย เขาเอาถุงทรายมาถ่วงขาในขณะ,ะที่ว่ายน้ำอ๋อใช่เขาต้องเวอร์หรือเอเซเจอร์เรทในการฝึกคือขยายมันกายกรรมก็ต้องใช้ถุงทรายไว้เวลากระโดดแล้วพอเราเลิกเราออกไปุ๊บเป็นไงเบาสบายเออจริงเมื่อคุณต้องการฝึกให้พอดีขยายก่อนแล้วคุณค่อยกลับมาตัวของคุณนคะ่ะก็จะกลายเป็นคนที่เหมือนเป็นอิลาสติกหรือย,อยางยืดที่มีอนุภาพสูงคุณจะไปเล่นช่องไหนของตัวคุณก็ได้ ใหญ่ก็ได้เล็กก็ได้อันนี้ดีมากจริงๆอันช่วยได้มากช่วยจริงๆค่ะนั่งได้แล้วนั่งได้ค่ะนักเรียนนะค่ะอยากให้คุณผู้ชมนะคะลองไปฝึกดูอยู่ในห้องน้ำทําคนเดียวก็ได้นะคะคิดอย่างเดียวเลยค่ะว่าจะอายตอนนี้หรือจะอายตลอดไปนะคะ มีบุคลิกภาพพลิ้งพลิ้งพูดจาให้รู้เรื่องสื่อสารสิ่งที่อยู่ในหัวของคุณออกไปได้มันจะเป็นของที่พิเศษมากของในกล่องของคุณดีอยู่แล้วจงหอมันด้วยความขวัญที่สวยงามนะคะ,ะเป็นประโยชน์มากๆเลยทีเดียวแต่ยังไม่หมดคะ่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเรากลับมากับปฏิบัติการพลิ้งวันวันค่ะจะเป็นคําถามของใครติดตามได้ในพลิ้งช่วงหน้าคะ่ะ สนับสนุนโดย Best Start by u n i c e f เข้ามาสู่ช่วงปฏิบัติการพริ้งวันวันวันนี้คำถามมาที่ครุงเงะนี่ในปฏิบัติการบุคลิกพริ้งค่ะคำถามคืนนี้ค่ะ เราจะทํายังไงกับคนใกล้ชิดคนในครอบครัวที่มีความคิดในแง่ลบเป็นเยอะนะพูดและทําทุกอย่างในแง่ลบกับตัวเองจนทําให้เราลําบากแล้วก็ลบไปด้วยอเอาง่ายๆเลยนะคะเปิดพริ้งเทปนี้ให้เขาดูค่ะสำหรับใครก็ตามนะคะที่ชอบพูดลบให้กับตัวของคุณนะคะหรือคนรอบข้างสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคุณนะคะได้เผยแผ่แผสิ่งที่มันเป็นขยะ คุณทํามันสองครั้งคือคุณให้คนอื่นแล้วคุณก็เอาเข้าตัวเองด้วยอะไรที่พูดออกไปไม่ดีนั้นมันจะทําให้เกิดขึ้นจริงๆเพราะปากเนี่ยมันมาจากใจ<ม>แล้วใจเนี่ยมันเป็นประธานเหมือนที่คําพระพุทธบอกว่าใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานใ,<ช>ใจไป<ม>ถึงก่อนกายเราค่อยตามไปฉะนั้นกายวาจาใจจึงจำเป็นจะต้องพูดแต่ในสิ่งที่เป็นกุศล<ม>ถ้าเราไปพูดด่าคนนินทาคนม,มีแต่เรื่องทุกข์ ะะวิธีแก้ง่ายๆคือลองฝึกนะคะให้พูดสิ่งที่เป็นสุขยูก่อนที่วันนี้คุณจะเอาขยะออกจากปากลองเอาของดีๆออกจากปากก่อนนะคะอย่างเช่นสมมุติน,นักเรียนเ,เนาะจะมามาถึงแล้วครูเนี่ยหนูแบบก้มจึงเลยเรื่องนั้นเรื่องนี้เราบอกโอเคครูจะฟังนะแต่ก่อนที่จะเล่าความทุกข์ให้ครูฟัง ไหนเล่าความสุขให้ครูฟังสัก5้าเรื่องสิเวลาที่เราพูดความสุขเนี่ยค่ะเราต้องให้เขาอเข้าไปอยู่ในภาพความสุข,สขนั้นอีกครั้งเข,เขาเรียกว่าเป็นเทคนิค stacking happiness คือการซ้อนความสุขพอเราซ้อนไปเรื่อยๆนะคะโครงสร้างในสมองจะจะ,จะแน่นและแข็งแรงมากขึ้นโครงสร้างความสุขด้วยนะอ่าพอเราจะไปนึกถึงความทุกข์มันจะแบบก็ไม่ท่าไหร่แล้วชีวิตฉันก็ดีนี่นะคะแต่อันนี้ในกรณีที่คนของคุณได้มีโอกาสดู แต่ถ้าเกิดคนของคุณไม่มีโอกาสได้ดูสิ่งที่คุณจะแก้แก้จากตัวเราค่ะเพราะว่าการจะไปปรับเขานั้นปเป็นเรื่องยากสิ่ง,งที่คนเขาปล่อยความทุกข์เขาเกิดจากอะไรคุณจ๋าเขาเกิดจากที่ตัวเขามีทุกเวลาที่เขามีทุกเนี่ยเขาก็จะพูดสิ่งที่มันเป็นด้านลบออกไปเสมอเพื่อหนึ่งเรียกร้องความสนใจให้คนมาสนใจฉันชีวิตฉันไม่ดี<จ>เห็นใจนะคะคนบางคนไม่รู้ก็แบบไปนั่งฟังความทุกข์สงสาร จริงๆอัน,นั้นเหมือนเหมือนคุณให้มอฟีนเขาอ่ค่ะเขาไม่ได้หายจากเจ็บปวดแต่เขากําลังจะติดยาตัวใหม่ที่ทําให้เขาทุกข์ยาวนานนะคะคือคุณรับฟังเขาได้แต่คุณจะต้องพูดในลักษณะว่าก่อนที่จะทุกข์ต้องใส่ข้อดีก่อนอทีนี้เวลาเราไปเปลี่ยนเขาไม่ได้สิ่งที่เราต้องเปลี่ยนคือการตีความค่ะโดยเฉพาะคนในครอบครัวคุณถามตัวเองก่อนว่าจริงเหรอว่าคนเหล่านี้ปรารถนาไม่ดีกับคุณ สมมุติว่ามีเด็กคนหนึ่งอันนี้ลูกศิษย์เราเองนะคะได้รับเลือกเป็นนักแสดงคะควิ่งไปอวดคุณพ่อพ่อผมได้เป็นนักแสดงแล้วคุณพ่อพูดว่าไงใช่ไหมคะบอกว่าโอ๊ยคนอย่างางั้นะคำนี้เลยนะคะคนอย่างงนะเขาจ้างเรื่องเดียวเขาก็ไม่จ้างแล้โหเป็นไงคะความรู้สึกของเด็กคนนึงที่แบบอยากได้คําชมจากพ่อโอ้โหตกไปอยู่ที่ตะตุ่ม ก่อนที่จะไปตีความสิ่งที่เขาพูดนะคะขอให้ทุกคนเข้าใจก่อนนะคะว่าพฤติกรรมหรือการกระทําไม่ได้แปลว่าเท่ากับเจตนาฉะนั้นคุณลองดูค่ะคําว่าเดี๋ยวเขาก็จ้างไม่กี่งานเดี๋ยวเขาก็เลิกจ้างเขากําลังจะบอกอะไรคุณเขากําลังจะบอกว่าอย่าประมาทนะลกูกต้องถูกสิ่งที่กําลังจะเกิดขึ้นมันไม่มีอะไรแน่นอนพ่อกลัวหนูผิดหวัง,งพ่อกลัวหนูเจ็บ ตแต่วิธีที่เขาพูดหวานๆแบบนี้ไม่มีค่ะเพราะคุณปู่<ม>คุณย่าของเขาก็ไม่เคยทําแบบนี้มาจระนะคะฉะนั้นนะคะก่อนที่อะไรก็ตามขอให้ใจเรามั่นคงหนักแน่นตราบเท่าที่สิ่งที่คุณทําไม่ใช่สิ่งที่ผิดอะไรก็มาคัดง้าง ความตั้งใจของคุณไม่ได้ถ้าคุณตั้งใจเจตนารมของคุณทําดีทําถูกต้องแล้วเสียงเหล่านี้ค่ะจะทําให้คุณชัดเจนและอ่านลงไปที่เจตนาของเขาได้ค่ะนี่ดีมากๆเลยนะคะเพราะว่าจริงๆต้องยอมรับเลยว่าคนเราในทุกคนเนี้ยมุ่งแต่เปลี่ยนคนอื่นจนลืมว่าจริงๆแล้วสิ่งเดียวที่เราจะเปลี่ยนได้ในโลกนี้คือตัวเราเองนะคะอะ ขอบคุณคำถามจากแอดเก๋เก๋จุงหรือแอดเก๋เก๋จังจาก IG นะคะแล้วถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรนะคะไม่ว่าจะเป็นคำถามถามเกี่ยวกับสุขภาพบุคลิก<ว>ดวง,ส,งสวยส่ง่าส่งมาได้เลยนะคะเรามีของขวัญพริง้งพริงให้ด้วยค่ะ,คะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำนะคะ The Bark Yard Bangkok ค่ะค่ะแล้วกลับมาพบกับพวกเรานะคะปฏิบัติการพริง้งถาที่จะมาเสริมสาระสร้างความเข้าใจในเรื่องใกล้ตัวให้กับคุณผู้หญิงทุกคนคะ่ะ แล้วมาพริ้์ด้วยความพอดีกับพวกเราพริ้งค่ะสวัสดีค่ะแต่อย่างนี้ฝากถามในฐานะคนดูทางบ้านได้ป้ะค่ะมันอายอันก็บอกให้ทำคนเดียวทำที่บ้านก็อายเฮ้ยมันอายนะเว้ยก็อย่าสองกระจกเออร่างกายเนี้ยค่ะเปรียบเสมือนรถยนต์เป็นพาหนะพาคุณไปสู่จุดหมายปลายทางที่คุณต้องการ บ้านที่คุณต้องการครอบครัวแบบที่คุณต้องการแต่คุณไม่ดูแลพาหนะนี้ไปแบบยางแบนไปแบบเครื่องพังมันจะไปถึงจุดหมายปลายทางไนดะ้อย่างไรคะ